สวัสดีครับพบกับจ่าบอยนะครับผมวันนี้วันเสาร์นะครับตามที่คุยเอาไว้ก่อนหน้า ผมจะทำอะไร ออกมาให้ชมกันนะครับวันนี้ก็มาเปิดตัวเจ้าเตาคู่แฝดแบบตั้งนะครับแบบตรงตั้งที่มีปล่องตรงกลางที่ปกติทั่วๆไปนะครับในการเผาเนี่ยมันก็ต้องเผาทีละเตาทีละเตาถูกต้องไหมครับหลังจากที่เปิดตัวเจ้าแฝดดูโอแบบนอนไปแล้วนะครับก็มานำเสนอนะครับเป็นตัวทรงตั้งนะครับเพื่อ ให้พี่น้องที่กำลังทำอยู่นะครับ ได้มีแนวคิดนะครับเอาไปประยุกต์ไปทำเองได้นะครับไม่หวงลิขสิทธิ์อยู่แล้ว ก็ประมาณว่านี่ครับ เห็นเตาตัวนี้ไหมนี่คือห้องเชื้อเพลิงนะครับ ห้องเชื้อเพลิงของมัน ผมดูกล้องก่อนไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแป๊บ ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นห้องเชื้อเพลิง ที่ปกติแล้วเนี่ยผมมาใช้กับเตาแนวนอนนะครับแต่ก็เลยมาประยุกต์ใช้กับทรงตั้งนะครับ ในการเผาแต่ละครั้งเนี่ยเผาทีนึงได้2ใบ นี่เลยครับ ผมก็จะเอาเตาใบหนึ่งนะครับตัวนี้ ตั้งตรงนี้และตัวหนึ่งตั้งตรงนี้นะโดยการใช้ห้องเชื้อเพลิงห้องเดียว นะครับโดยการที่ เราจะใช้การเผาไหม้ จากห้องเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับโดยการเปิดอากาศช่องล่างประมาณ10 เซนนะครับช่องข้างล่างเนี่ยให้เผาไหม้ให้หมดจดให้ความร้อนสูงนะครับเพื่อจะให้เปลวไฟเนี่ยออกไปด้านทั้งสองฝั่งนะครับบังคับให้มันออกไปการให้ฟืนก็อาจจะมีซ้ายมีขวาอะไรประมาณนี้ แทนที่เราจะต้องเผาแค่เตาเดียวใช่ไหมครับ เราก็สามารถเผาทีเดียวนะครับให้ได้2เตาเลยเพื่อให้ประหยัดเชื้อเพลิง นะครับในกรณีที่เราใช้ฟืนนะครับกรณีที่เราใช้น้ำมันเดี๋ยวผมจะทำน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ใช้แบบฟืนไปก่อนเผื่อใครที่แบบหาชุดน้ำมันไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเอาเตาขึ้นตั้งให้ดูนะครับว่ามันจะออกมาแบบไหน เราก็เล็งนะครับเล็งตรง รูเนี่ยมันจะมีท่อแก๊สที่ผมทำท่อแก๊สเอาไว้ด้านหน้าให้ห่างจากตัวท่อ2นิ้วอันนี้จากช่างทอนนะครับให้ความรู้ผมมาผมก็เลยต้องเอาตัวที่มีท่อแก๊สเนี่ยหันไปด้านนู้น หันไปด้านห้องเชื้อเพลิง ประมาณนี้ แล้วก็ mark ไว้นะครับ ทำเหล็ก mark ไว้กั้นไว้นะพอเราเจาะรูอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย เจาะรูจากริม ไอ้ตัวเนี้ยตัวคานเนี่ย1.20 เมตรนะครับ อธิบายก่อนตัวคานบนนะครับ2เส้นเนี่ยใช้1.20 เมตร นะครับความกว้าง30 เซน นะครับตัวคานล่างตัวนี้นะครับตัวที่รับห้องเชื้อเพลิงเนี่ย50 เซนพออย่าให้ใหญ่มากใหญ่มากมันก็เท่ากับเราขยายห้องมันใหญ่เกินไปนะครับโอ้โทษทีผมชี้ไม่เห็น ด้านล่าง50 เซนนะครับด้านบนเนี่ย1.20 เมตร2เส้นด้านล่าง50 เซน2เส้นนะครับเสร็จแล้วความลึกนะครับความลึกจากด้านหน้าไปด้านหลังเนี่ยอยู่ที่30 เซนเท่านั้นเองนะครับ ความสูง 40 เซน นะครับตัดทำห้องเชื้อเพลิง 30 เซน ที่เหลือเป็นช่องอากาศข้างล่างนะครับทีนี้เราต้องทำห้องปิดเชื้อเพลิงเวลาเราใส่ฟืนแล้วใช่ไหมครับทำห้องปิดเพื่อให้อากาศเข้าห้องล่างแล้วก็ดันไฟออกด้านปล่องเพื่อไม่ให้ไฟทะลุมาด้านนี้นะครับเพื่อให้ไฟมันออกข้างๆเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะครับ นี่ครับผู้ชม ตัวนี้ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบที่ เอากล้องขึ้นมาหน่อยเผาทีเดียว ได้2ใบ นะครับแล้วก็ทำแบบปล่องกลางเหมือนเดิมทั่วๆไปนะครับก็คือใช้ปล่องท่อตรงกลางแล้วก็ใช้แก๊ส จากตัวมันเองดิ่งลงมาที่ห้องเชื้อเพลิง นะครับตอนนี้ไม่เอาน้ำส้มควันไม้เดี๋ยวมีเวลากว่านี้นะครับให้ทีมงานผมพร้อมทุกอย่างก่อนให้ช่างเชื่องมาอยู่ให้เรียบร้อยก่อนจะให้ทำระบบน้ำส้มควันไม้แบบนี้ก็ทำได้นะครับ มันจะได้ทีเดียว ได้2ใบทั้ง2ใบเนี่ยนะครับจะได้น้ำส้มควันไม้ปริมาณเยอะในกรณีที่เผาไม้สดสดหมาดๆนะครับตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ผมรอฉนวนเซรามิกไฟเบอร์มาเพื่อจะหุ้มก่อนนะครับต้องหุ้มก่อนไม่งั้นเราใช้เวลาเผานานนะครับฟืนไม่สุกต้องหุ้มเพื่อไม่ให้อากาศมัน คลายตัวนะครับไม่ให้สูญเสียความร้อน เพราะฉะนั้น รอให้ผมหุ้มเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะเผาให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ผมมั่นใจว่ามันใช้ได้นะครับในกรณีที่เราให้เชื้อเพลิง เราก็ให้ซ้ายให้ขวาจริงๆห้องเชื้อเพลิงผมว่า50เซนเนี่ยมันใหญ่ไปด้วยซ้ำไป นะครับผมว่าน่าให้เหลือแค่ ประมาณทัก30เซนเนี่ยกำลังดีนะครับให้30เซนเนี่ยกำลังดี แต่ก็ไม่เป็นไรเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อไว้ก่อนเผื่อมัน เผื่อฟืนท่อนใหญ่ท่อนยาวเผื่อเราไม่ได้ตัดฟืนนะครับบางคนไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดฟืนก็ใช้ท่อนยาวๆเนี่ยยัดเข้าไปนะครับแต่ผมเนี่ยมีเลื่อยมีอะไรครบทุกอย่างเนี่ยก็สามารถหั่นหั่นหั่นแล้วก็จับโยนขวาทีซ้ายทีก็คือให้ฟืนทีละสอง ท่อนอะไรประมาณนี้นะครับขวาทีซ้ายที อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็คลิปนี้ก็มาฝากไว้เป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้ที่คนอยากทำนะครับได้เรียนรู้แล้วก็นึกไอเดียต่อยอดจาก2เตาเป็น4เตาก็ได้นะครับจริงๆแล้วผมทำ4เตาก็ได้โดยการให้เชื้อเพลิงที่มันค่อนข้างยาวขึ้นนะครับอาจจะคิดว่าเราให้เชื้อเพลิงที่อยากสั้นๆท่อนประมาณนี้นะครับก็ให้มันยาวขึ้นโดยการที่ยัดเข้าไปให้สุดเป็น4เตา นะครับ4เตาก็ทำได้ถือว่านี่เป็นต้นแบบในการที่จะต่อยอด สร้างการเผาแบบ4 5 6 เตาแล้วแต่ถ้าใครมีไอเดียนะครับเพิ่มยอดขึ้นไป อาจจะขยายให้มันยาวขึ้นมองจากความกว้างด้านหน้านะครับมองจากด้านหน้าแบบนี้ท่านก็สามารถทำให้มันลึกเข้าไปได้ นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน การทดลองมันไม่มีที่สิ้นสุดผมอยากจะทดลองอะไรออกมาให้มันคุ้มค่าจากการที่เราเผาเสียเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับให้มันคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ให้มันได้ประโยชน์จากการเผาถ่านให้มากที่สุด นะครับ 4 เตาอาจจะเป็น10 เตายังได้นะครับคือยัดให้มันยาวเลยนึกภาพตามผมนะครับ จากนี้เราดูมิติข้างหน้านะครับแล้วเราก็ทำให้ยาวไป แถวพวกนี้ก็จะเรียงเรียงเรียงไปนั่นคือลักษณะของการทำอาชีพ ผมดูก่อนว่า2ใบนี้นะครับเผาออกมาแล้วมันสมบูรณ์แบบไหมมันถ่านมันโอเคไหม ทีนี้ ในเรื่องของการดำเนินการจริงเนี่ยก็อาจจะทำยาว นะครับไหนๆก็เผาแล้วก็ให้มันทีเดียวให้มันคุ้มไปเลยผ่าถังทำเป็นแผ่นปิดทั้งหมดให้มันยาวไปเลย 4-5 ใบการให้ฟืนก็ให้มันยาว ยาวประมาณถ้าให้มันได้อย่างน้อย4ชุดนะครับแย่เข้าไป แย่โยนขวาทีซ้ายทีอย่างเงี้ย ไฟมันก็จะหาทางออกของมันหรือถ้าเรามีลมระบบลมช่วยอ่อนๆก็พอบังคับให้ไฟมันเข้าแล้วมันหาทางออกของมันเองก็ได้ นะแต่ว่าตอนนี้คือทฤษฎีผมก็คือใช้อากาศโดยไม่ต้องใช้พัดลมอากาศด้านล่างทั้ง4มุม4ทิศเนี่ยนะครับในการดูดออกปล่องแล้วเราก็ไปเสริมปล่อง หาสังกะสีเสริมปล่องด้านบนของท่อของถังนะครับให้มันสูงขึ้นเพื่อได้มีการดูดได้มากขึ้นนะดูดให้มัน สูงขึ้นและการดูดมันจะแรงขึ้นนะครับเพราะว่าเปลวไฟเนี่ยบางทีอาจจะรั่วออกมาห้องนี้แต่เราต้องทำชุดปิดนะชุดปิดไว้เมื่อไม่ให้ไฟมันเล็ดลอดออกมาเพื่อให้มันหาทางออกทั้งสองด้านประมาณนี้นะและลมมันจะเสมอด้านในนะครับลมมันจะไม่เอียงไปทางนู้นทีทางนี้ทีการเข้าของมันเข้าเสมอกันแล้วก็จะหาทางออกพร้อมๆกัน โดยทฤษฎีนะครับส่วนในเชิงการปฏิบัตินั้นผมคิดว่าคงไม่คลาดเคลื่อนจากนี้หรอก รอติดตามนะครับว่าหลังจากที่ผมหุ้มฉนวนแล้วทำการเผาถ่านแล้วนะครับผลออกมาเป็นยังไงอันนี้ก็อยาก นำเสนอนะเพื่อเป็นวิทยาทานและก็เป็นความรู้ให้กับพี่น้องที่อยากจะคิดต่อยอดในการทำอาชีพเผาถ่านโดยการเพิ่มจำนวนในการเผาต่อแต่ละครั้งแต่ละครั้งดีกว่าเรามานั่ง บรรจุทำ10 เตาก็นั่ง ยัดฟืน10 เตาถูกต้องไหมครับมันทำให้เราเสียเวลาและก็งบประมาณในการที่จะต้องจัดซื้อเนี่ยก็ค่อนข้างจะถูก นะครับถูกชุดนี้นะครับผมคำนวณราคาไว้อยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทนะครับชุดนี้ เดี๋ยวรอให้มันเสร็จสรรพก่อนนะครับค่อยมาเปิดตัวอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ